สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องดุษณีสปาชาแนล มาฟังเสียงธรรมชาติ เฝ้าเข้าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์ที่สิบห้าเนาะ มาเว้ามาคุยมาจากันนะคะพี่น้อง เดี๋ยว ดุษณี ทำอะไรไม่เรียบร้อย แล้วทำไมไม่เอา ขาเซลฟี่ขึ้นให้เรียบร้อยซะก่อน เฝ้าเข่าค่ะพี่น้องค่ะ มาพูดมาคุยกันมาทักทายกันค่ะ เห็นเพิ่น มีลานข้าว แต่พี่ดุษณีกับบ่มีลานข้าวหรอก แต่ก็มีข้าวให้เฝ้านะคะ ข้าวหมอลำสายยนเพิ่น ตากไว้ในงม แบบนี้แหละแม่ดุษณีว่า ตากไว้ในร่ม มันแดดอ่าลมมันโชย มันก็แห้ง เวลาสี ข้าวบ่ป่นข้าวบ่มุนประมาณนั้นเนาะ ข้าวมะลิ เจ้าของเพิ่นก็ไปธุระ เว้ามาจา มีความ รู้สึกดีๆ หรือว่าจั่งใดก็มาแลกเปลี่ยนกันค่ะพี่น้องค่ะมาแชร์ความรู้สึก แชร์ความรู้สึก ฟังเสียงนกเสียงกาเสียงธรรมชาตินี่แหละอืม เมื่อก่อนนี้นะพี่ดุษณีเคยพูดอยู่ประจำนะ ตั้งแต่เริ่มแรกทำช่องมานะ เคย พูดเคยเอ่ยคำว่า เราล้มช่วยกันพยุง แต่ตอนนี้พูดได้ไม่เต็มปากแล้วหรอกค่ะ มันรู้สึกว่ามันจะ แตกแยกไปกับความคิดความ หลายๆต่างๆเนาะ พูดได้ไม่เต็มปากแล้วล่ะ เอาเป็นอันว่า พี่ดุษณีก็ขอขอบคุณที่ผ่านมาเนาะ ไม่ว่าจะเป็น สาย ทำสายเกษตรหลายๆสายสายนักร้องสายห้าที่ได้มาจด ร่วมกัน ที่ได้มีวันนี้ นับว่าเป็นบุญวาสนาที่ได้มาทักทายกันค่ะพี่น้องค่ะ มาเงียบๆบ่มีเสียงเพลงเสียงลำหรอก พักผ่อนเสียง เพลงเสียงหมอลำ เพราะว่าเพื่อนๆเราก็มีเพราะๆหลายช่องเนาะเอามาเปิดม่วนๆ คลิปนี้พี่ดุษณีก็ จะไม่เอาเสียงเพลงเสียงลำมาเปิดเราฟังเสียงนกเสียงหนู เสียงธรรมชาติ ค่ะ ทักทายกันไป นี่ขนาดว่าทำ ไอ้นี่แล้วเนี่ยยัง เดี๋ยวขออนุญาตเอาขึ้นอีกหน่อย อืม อืม นะคะ เป็นกำลังแรงใจ อ้าวทำไมมันมืดจังล่ะคะเพื่อนๆคะ ความรู้สึกดีๆ หัวใจพลังบวก อ่า ทางนี้ ย้อนแสงก็ยังชั่วหน่อย ก็ดูดูแล้วดูแบบนี้ดูไม่แก่สักเท่าไหร่เนาะ เอากะกราบสวัสดีงามๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆขอบคุณน้องๆหลายๆที่ แวะเข้ามาชมคลิปพี่ดุษณีก็จะมีหลายคนหลายท่านที่มา เขาก็นายท่านก็จะขึ้นมาบวกร้อย เต็มร้อยอะไรประมาณนี้ก็ไม่สามารถที่จะเอาออกมาโชว์ได้เนาะก็ขอขอบคุณแหละ ทุกคนทุกท่าน ก็ของพี่ดุษณีก็คงจะขึ้น บวกร้อยเหมือนกันแหละเนาะเพราะว่าพี่ดุษณีก็ใส่ใจดูให้เพื่อนๆเราหลายช่อง คิดว่าของเพื่อนๆก็คงจะ อืม ก็โอเคอยู่นะคะ แม้ว่าเราไม่มีความรู้ตรงนี้เราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเพื่อนๆเราน้องๆเราก็ไปเจอไปเจออยู่ช่องใหญ่ๆที่ เขาสอน YouTube เนาะ ก็จำเรียนรู้เอาตรงนี้ เป็นกำลังใจให้ตัวเอง หลังจากนี้ก็จง จะได้พักผ่อนกันไปแหละพักผ่อนไม่ใช่ว่าจะ ลงคลิปให้น้อยๆหน่อย ส่วนมากก็จะเอา ของจริงๆนี่แหละ ไปตามป่าตามสวนสวนผักสวนพริกสวนมะเขือสวนมะละกอประมาณนี้ก็คิดว่าโอเคอยู่เนาะ ไม่ให้เงียบห่างหายไปทำยังไงได้คลิปเราทำยังไงมัน มันต้องมีสักวันหนึ่งแหละ ที่เราจะต้องมีดีๆมีสาระ <coughs> มาพูดมาคุยทำอย่างไร เราถึงจะมีคลิปดีๆปังๆมีภาพสวยๆงามๆให้เพื่อนดู ชักชวนเพื่อนๆเราเข้ามาดูเนาะ มัน เพราะอีกอย่างหนึ่งเราต้องทำใจนะเพราะว่าเราไม่มีคอนเทนต์อะไรเราไม่ได้ อะไรนะเนาะคือมันพูดอะไรก็พูดไม่ได้เต็มปากเพราะอย่างน้อยๆช่องเล็กๆน้อยๆของเราก็ต่างคนต่างเป็น เอฟ ซี ให้กันและกัน นึกได้ว่าเออวันนี้ตอนนี้จะเอาอะไรนะมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมสิ่งสวยๆงามๆอย่างนี้ก็แค่นี้ก็ดีใจค่ะ จะไปมุ่งหวังอะไรมากๆแดดฮ้อนจัดแท้ๆเด้พี่น้องเมื่อนี้เอาพี่ดุษณีเอาไว้ถ้าขึ้นอาจช่วงไล่สดก็แล้วกันเนาะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณน้องๆเราที่ แวะมาเยี่ยมมาเยือนกันเสมอมานะเดี๋ยวเอาไปคุยกันที่ไลฟ์สดดีกว่าเนาะคลิปนี้ก็ มาเฝ้าเขา กันไก่กันหมูกันหมาเขามาหยอกกัน เมื่อกี้นี่ก็มาเล่งเพ่งพางเขาไปหยอกกัน ก็ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะมานั่งเฝ้าให้หมอลำสายยนต์เพื่อก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะเพื่อนๆเอาไว้มาคุยกันในไลฟ์สดดีกว่าเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ สักวันหนึ่งก็ ขอให้เพื่อนๆเราเนาะเออวันนี้วันลอยกระทงด้วยนะครับ อาฝากเพื่อนๆเราเนาะจุดประทัดจุดพลุ อะไรก็แล้วแต่เนาะพยายามดู ขอให้แคล้วคลาด ปลอดภัย พี่ดุษณีก็ไปดูในช่องหลักแล้วเมื่อเช้านี้ก็มีการ จุดพลุจุดอะไรก็รู้สึกว่า นั่นแหละตามที่ในข่าวเห็นนะก็พยายามเนาะ ดูแลตัวเองให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ อืมพูดแล้วมันก็จุกหลายสิ่งหลายอย่างเนาะที่เรามองเห็นแล้วภาพ ในข่าว ที่นี่ก็คงจะเป็นพรุ่งนี้ ลอยกระทงในวัด ไม่มีแม่น้ำอะไรกว้างใหญ่หรอกค่ะ เป็นสระน้ำหลังวัด ปกติก็จะไปทำวัด ปล่อยให้เด็กๆเขาเล่นกันเล่นโคมบ้างอะไรบ้างในในวัด ก็จะพาเด็กๆเข้ากลับ แต่ปีนี้ต้องดูก่อนว่า เขามีอะไรให้น่าดูน่าชมไหมในวัดจะมีปกติทุกปีจะมีบั้งไฟตะไลหรือบั้งไฟอีตื้อประมาณนั้นน่ะ แข่งขันก็มีพระอาจารย์ ที่วัดเป็น ประธานแจกรางวัลเนาะ ถ้ายังไงก็พี่ดุษณีก็จะไปเก็บคลิปสวยๆงามๆให้เพื่อนเราเราดู ถ้าอยู่ในเมืองยโสธรก็คงจะไป เอ่อ มีอยู่สองที่ที่ไปลอยกระทง ถ้าไม่ใช่ ลำน้ำชีก็ต้องเป็นลำน้ำทวนมีสองที่ แต่ทีนี้ว่าเราอยู่ที่บ้านก็ต้องเป็นสระในวัดนั่นแหละ ทุกปีพระอาจารย์ก็จะ เหมือนกับว่ารวมญาติโยมอะเนาะ ตามประเพณีทุกๆปี นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณน้องๆอีกเพื่อนๆพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันไลฟ์สดค่ะ